สวยเข้าบ้านก่อนเร็วพ่อจะออกจากบ้านลูก ข้าวจ้าวอีกแล้ว มันอยู่ที่นี่ป่าวะ แบง แบงกูไปน้ำแน่แบง แบงเอากูไปน้ำ แบง แบงเร็วๆกูไปอยากขยายเมียนกูเร็วๆเปิดประตูเนี่ยแบงอย่าจิ้มทีมเบิร์กแบง แบงอย่าจิ้มทีมเบิร์กแบง
ผมไปด้วยครับ <laughs> พ่อหลบไป
โอ้ย เดี๋ยวใจเย็น แบงเปิดประตูอย่าจิ้มทีมเบิร์กจังจี้ น่าจะเปิดประตูหรือกูจะรุดออกเองวะเดี๋ยวคิดก่อนจะขึ้นรถหรือจะรุดออกเอง
ไปด้วยครับ <laughs> ผมไปด้วยครับ
แบงแบงอย่าจิ้มเจมเบิร์กแบง แบงคุยกันก่อน แบงเอากูไปน้ำจ้าแบงเนาะ แบง เร็วๆสัญญาจิบดีแบงสัญญาจิบดีอีหลีกลัวอีหลี แบงแบงไปน้ำกันแบงแบงเร็วๆนี่ยายดีให้กูแล้วยายดีแต่แบงเอากูไปแบงแบงกูไปแบงโจมดึงกูในแบงแบงไม่แชร์ยายไม่แชร์มาแบงช่วยกูแบงแบง
มึงดู
พ่อครับผมไปด้วย
มึงมาต้องไปเลยมึง รถกูล่างใหม่ๆไหม
ไปด้วยครับไปไหนเราไปกันครับ
เอาไปน้ำเลย
เออ ไปด้วยครับยังไงผมก็ไม่ลง
บักเจ้าดิ
พี่บักเจ้าไม่ต้องเอาไป
เจ้า ให้มันไปจ้าบักข้าน่ะมันอยากไปหลายยันแต่กูได้ลื่น
เดี๋ยวพอแบงแบงแบง แบง กูที่ออกความ
เฮ็ดจังไหนวะที่สิไปได้
ที่ท้าเขาสิไปหรอ
มาเลยครับมา
ว่ามันเข้าไปบ้านแล้วบักข้าวเหนียวบักข้าวเจ้า
เจ้า เจ้า เจ้าเอาบักข้าวเหนียวลงมาเนี่ย พ่อจะเอามาลงพ่อจะเอามาลงให้ไปอยู่กับเจ้าเลย แม่มาลงไหม เดี๋ยวยางน้ำ อย่าไปตีมึงดอกยายถือกูมึงก็ซื้อไม่ต้องย่าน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 เหนียวลงเออ เดี๋ยวลังไปพิษเอง ไปเข้าบ้านไปหาเก่งเร็วไปหาเก่ง ไปหาเก่ง มันจิ้มจิ้มเมืองเลยยังไงแบ่งไปน้ำกันตัวเนาะ เฮ้ย แบ่งแบ่ง มันย่างนี้แล้วแบ่งแบ่งมันย่างนี้แล้ว นี่จังไหนวะกู วินาทีนี่กูกำลังคิดอยู่ว่ากูจีแลนออกเองหรือกูจีขึ้นรถน้ำมัน นับมือบ่คิดจังกูคิดหาแต่วิธีออกจากบ้านเฮ้ยยายนี่ก็หายหายเว้ย เอะอะกะใจไม่หลอกไม่เลี้ยวเว้ยแบ่งกูไปน้ำนะแบ่งเนาะ ยายเอิญกูแบ่งเอากูไปน้ำแบ่งแบ่งกูนั่งน้ำมึงนี่แหละแบ่งแบ่งแบ่งกูบ่ไปกูบ่ไป บ่ไปแบ่งกูจะนั่งเป็นหมู่มึงนี่แหละ ถึงในเทิงกันเนาะถึงในเทิงกันเนาะ เอิญกูเนี่ยแบ่งแบ่งเอิญกูเนี่ยแบ่งเอิญกูเนี่ย เอิญกูเร็วๆกูจะย่างน้ำดอก มา มา เจ้า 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 มานี่มา มาเร็ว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  มาเร็ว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  ทางนี้ก็ได้ มาเร็วๆ เข้าบ้าน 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 เจ้าเข้า เดี๋ยวมันก็เข้าตาม เออ เจ้าเข้าแล้ว อยู่นี่ก่อนนะ เดี๋ยวพ่อมา ตึกตัวซ้ำ ตึกตัวซ้อนกูก็เด้ เอา แล้วมีกูผู้เดียวติบัดนี้อยู่ในบ้านบัดนี้ แม่งไอ้กูสมาเปิดโคตรแม่มันเดี๋ยวงอแมนแต่ว่า